สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมอวาสมารีวิวนะคะ คู่มือไพ่ยิปซีไทยสำรับแรกของโลก และไพ่ยิปซีแถมมากับคู่มือเล่มนี้ด้วย โดยอาจารย์คฑาชินบัญชรนะคะ เป็นไพ่ยิปซีที่มีเรื่องราวของรามเกียรติ์นะคะ มาผสมผสานกับศาสตร์ไพ่ยิปซีได้อย่างลงตัว จึงได้ไพ่ลายไทยที่งดงามมากๆ เหมาะแก่การสะสมค่ะ ถ้าเราไปเจอตามร้านนะคะ จะมาเป็นกล่องพลาสติกใสแบบนี้เลย และบรรจุทุกอย่างอยู่ในกล่องแบบนี้ค่ะ จะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้นะคะ กล่องเป็นพลาสติกแบบนี้ และราคาข้างกล่องเขียนว่าราคา 139 บาท หมอวาสไปเจอมาที่ร้านหนังสือเก่า แต่ไม่รู้ว่าถ้าทุกๆคนซื้อในเวลานี้จะต้องเสียราคาเท่าไหร่ อันนี้หมอวาสไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแล้ววางไว้ก่อน แล้วหมอวาสหยิบขึ้นมานะคะ ในคู่มือในเล่มเนี่ยจะมีนะคะ คู่มือไพ่ยิปซีไทยสำรับแรกของโลก แล้วก็มีตัวกระดาษแนบแบบนี้นะคะ เชื่อมั่นในไพ่เชื่อมั่นในผมและตัวคุณเองนะคะ คู่มือพร้อมไพ่ลายไทย 78 ใบ ราคาพิเศษ 139 บาท ทรงคุณค่าแม่นยำมีพลัง เป็นการพิมพ์ครั้งที่ 2 ซึ่งหมอวาสไม่แน่ใจนะคะว่าไปซื้อตอนนี้จะได้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะคะ คู่มือก็มีความหนามากๆเลยนะคะ มีทั้งหมด 198 หน้านะคะ แล้วก็จะมีคำอธิบายนะ รวมถึงจะมีเรื่องของวางตำแหน่งไพ่ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหมอวาสเปิดให้ดูนะคะ การจำความหมายไพ่แต่ละใบนะคะ แล้วก็วิธีนะคะ การทายอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ การวางตำแหน่งไพ่นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือก็เป็นโทนสีส้มแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็น Major Arcana ชุดใหญ่ที่มีทั้งหมดครบทุกใบนะคะ มีทั้งหมด 78 ใบเหมือนไพ่ทาโร่ของฝรั่งเลยนะคะ มีครบเลยเพียงแต่ว่าหน้าปกจะเป็นหน้าของไพ่จะเป็นลายไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูในตัวของเนื้อกระดาษนะคะ ไพ่ชุดนี้ทำมาจากกระดาษแต่มีการเคลือบมีความมันวาวทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ การกรีดค่อนข้างยากนิดนึง เพราะเขามีความบางแล้วก็มีความอ่อนมากๆ โดยปกติแล้วหมอว่าไม่ได้ใช้ดูดวงค่ะ ซื้อมาเพื่อเก็บ เพราะมีความสวยงามและถูกใจมากกว่านะคะ ไพ่ชุดนี้นะคะ อาจารย์คฑาชินบัญชรนะคะ ท่านใช้เวลาถึง 12 ปีจึงเสร็จสิ้นเป็นลายไทยที่สมบูรณ์แบบทั้ง 78 ใบ มีทั้ง Major แล้วก็ Minor นะคะไพ่ชุดเล็กนะคะไพ่ที่ทุกคนกำลังมองเห็นก็คือ The Fool นะคะเป็นตัวแทนนะคะพิเภกเป็นตัวแทนของไพ่ Magician นะคะ ในส่วนของลายด้านหลังก็จะเป็นลายกนกลายไทยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวหมอวาสจะให้ทุกคนค่อยๆดูไปอย่างมีสมาธินะคะถ้าชอบเผื่อเจอหมอวาสแนะนำว่าให้ซื้อไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูมีเลขไทยอยู่ด้านบนด้วยนะคะ ตัวเนื้อภาพนะคะ พิเภกเพราะอะไรโหมีรายละเอียดอยู่ในคู่มือเลยค่ะ ใครเจอต้องซื้อนะหมอวาสแนะนำเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบต่อไปนะคะ The High Priestess นะคะเป็นตัวแทนของภาพด้วยนางเกาสุริยา นางไกเกสี นางสมุทรเทวี เพราะอะไรจึงได้เป็นตัวแทนของไพ่ The High Priestess นะคะ โอ้โห ยิ่งอ่านยิ่งสนุกค่ะสำหรับคู่มือเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวหมอวาสจะให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะคะ อย่างมีสมาธินะ หมอวาสจะไม่ชวนคุยแล้วค่ะ ค่อยๆดูนะคะ ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงจุดนี้นะคะ จะเห็นว่าไพ่นะคะยิปซีชุดลายไทยสำรับแรกของโลกนี้สวยมากๆเลย ลองหาดูนะคะเผื่อจะมีใครได้เจอและเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนะคะ ถือว่าทรงคุณค่าพอสมควรเลยค่ะ นี่นะคะคือ The Tower ใช้ภาพของเผากรุงลงกานะคะ ความหมายมีคนที่ชอบเรื่องรามเกียรติ์ชอบวรรณคดีไทย ถ้าใช้ไพ่ชุดนี้ในการทำนายดวงถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะ เพราะจะเข้าใจได้มากกว่าหมอวาสด้วยซ้ำไปนะคะ สำหรับไพ่ใบสุดท้ายคือ The World คือคำว่าสวงสวรรค์นะคะ จบเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไพ่ชุดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อไพ่ชุดเล็กนะคะ จะใช้สีแยกออกจากกันเลยนะคะ ตัวไพ่นะคะจะแบ่งออกเป็นไพ่ตะบองนะคะ ก็คือไม้เท้าเอ่ยไพ่ดาบเอ่ยไพ่ถ้วยนะคะ ไพ่เหรียญเดี๋ยวเรามาดูทีละกลุ่มกันนะคะ เรามาเริ่มที่กลุ่มแรกนะคะไพ่ถ้วยสังเกตนะคะไพ่ถ้วยหรือคัพส์ที่เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจะใช้เป็นโทนสีฟ้าน้ำนะคะ สีฟ้าน้ำทะเล สีฟ้าน้ำนั่นเอง สีฟ้าของท้องฟ้าและใช้สัญลักษณ์โลโก้ถ้วยคือดอกบัวค่ะ One of Cup นะคะเขาใช้คำว่า One of Cup ไม่ใช่ Ace of Cup นะคะ ใช้เป็นดอกบัว1ดอกค่ะ มาถึงใบที่2นะคะ Two of Cups นะคะ จะสังเกตว่าจะมีดอกบัวเพิ่มขึ้นมาอีก1ดอกเป็นดอกบัว2ดอกค่ะ3ถ้วยก็จะเป็น3ดอก เดี๋ยวค่อยสังเกตไปเรื่อยๆนะคะ ไพ่ถ้วย5นะคะ จะสังเกตนะคะว่าจะมีดอกบัวทั้งหมด5ดอกเหมือนเป็นโลโก้ของคำว่าถ้วยอย่างที่อธิบายไปข้างต้นนะคะ ต่อมานะคะมาเริ่มในชุดของดาบหรือชุดของตะบองนั่นเองนะคะ เป็นตัวแทนของไพ่ดาบนะคะ ตัวไพ่หนึ่งดาบตามภาพที่เห็นนะคะ คือพระรามแผงศรนะ ความหมายของหน้าไพ่หนึ่งดาบคือต้นเหตุของปัญหาหนึ่งคือการเริ่มต้นดาบคือปัญหาอันเกิดจากเหตุการณ์ พระรามแกล้งนางนะคะ ด้วยการยิงศรใส่ โอ้โห จะมีเรื่องราวมากมายเลยค่ะ น่าสะสมแล้วก็ยิ่งอ่านเรายิ่งมีความรู้นะคะ และถ้าใครดูเป็นยิ่ง สุดยอดยิ่งสนุกค่ะ บอกตรงๆเลยนะคะ ไพ่ตะบองหรือไพ่ดาบนะคะ ทีนี้มาถึงดาบ4นะ ดาบ4มาถึงไพ่5ดาบหรือดาบ5นะคะ สุดคีบถอนต้นรังนะ ส่วนความหมายอยากให้ทุกคนซื้อแล้วไปดูในคู่มือนะคะ เดี๋ยวหมอวาสให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะคะ ในชุดไพ่ดาบหรือตะบองนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นลายไทยเหมือนกันนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับกลุ่มไพ่ตะบองหรือไพ่ดาบนะคะ กลุ่มต่อมานะคะเรียกว่าชุดของเหรียญหรือชุดของหอยสังเพนตาโคนั่นเอง แต่ว่าสำรับนี้จะใช้คำว่า coin นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ ในชุดของเพนตาโคหรือชุดเหรียญเป็นตัวแทนของภาพโดยใช้หอยสังนะคะ เรามาต่อกันที่ไพ่นะคะ 5 เหรียญนะคะ Five of Coin นะคะ หรือ Five of Pentacles นั่นเองนะคะ ใช้รูปลงทัณฑ์หนุมาน สังเกตจะมีภาพหอยสังอยู่ทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ เป็นสัญลักษณ์ แล้วก็จะมีเลข 5 ไทยด้วยกำกับนะคะ ไพ่ชุดเหรียญนี่ถือว่าสวยทุกใบเลยนะคะ ใบสุดท้ายนะคะเป็นพระตรีมูรติ เป็นตัวแทนราชาแห่งเหรียญนะคะ หรือ King of Coin หรือ King of Pentacle นะคะ จบเรียบร้อยค่ะสำหรับไพ่เหรียญโดยใช้สัญลักษณ์เป็นสีเหลืองทองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไพ่ชุดคทาหรือไม้เท้านะคะ สังเกตนะคะจะใช้โทนสีแดงเป็นเรื่องของพลังงานในการทำงานนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของไม้เท้าคทาหรือไพ่ของการทำงาน การบุกเบิกต่างๆนะคะ ในเรื่องของการทำงาน ค่อยๆดูนะคะ เดี๋ยว เราสังเกตนะคะว่าในภาพเนี่ยจะมีเหมือนคทาอยู่2ชิ้นเห็นไหมคะ จะเป็นอย่างนี้ถ้า3ไม้เท้า3ก็จะเป็น3คทาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายนะคะเป็น King of One นะคะ ก็คือราชาแห่งคทาเป็นไพ่พระนารายณ์นั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับทั้งกลุ่มนะคะคทาเพนตาคอลเหรียญนะคะ ดอกบัว ความรักคัพถ้วยนะคะ และสุดท้ายคือตะบองนะคะ ก็คือไพ่ดาบนั่นเอง เป็นชุดที่น่าสะสมมากๆเลย และเป็นภาพที่สวยงาม ความหมายเราต้องอาศัยคู่มือด้วยนะคะ จะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ใครไปเจอที่ไหนซื้อไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยวหมอวาสจะมารีวิวไพ่ที่มากับหนังสือในราคามิตรภาพหาได้ง่ายๆ ประกอบการตัดสินใจให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันก่อนที่จะได้จ่ายเนาะ เรามาช่วยกันประหยัดดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้หมอวาสด้วยสำหรับคลิปรีวิวไพ่ยิปซี เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ